สวัสดีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุพจน์เฮงพระพรหมนะครับ กระผมนาย surawut pantawesak รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หก หมู่เรียน อี ดี เอ ดี หกเจ็ดจุดหนึ่ง สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำโปรแกรมการใช้สูตร Excel นะครับสำหรับโปรแกรม Excel นะครับก็เป็นโปรแกรมพื้นฐานที่หลายๆท่านน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ แต่ในการจัดทำสูตรบางอย่างนะครับ ก็อาจจะยังไม่รู้จักกันวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำการใช้สูตรในการแปลผลคะแนนนะครับ ก็เริ่มต้นตรงที่ว่าสมมุติเราเนี่ยมีข้อมูลของคนนะครับ คนจำนวนหนึ่งนะครับ มีรายชื่อดังที่ปรากฏนะครับ คราวนี้เราก็จะมีต้องการที่จะแปลผลคะแนนอ่ะสมมุติว่าคนที่หนึ่งเด็กหญิงกฤชพรได้ห้าคะแนนนะครับ ได้หกได้แปดได้เก้าได้หกนะครับอ่ะก็ใส่ไปเรื่อยๆตามที่เราต้องการนะครับ ตามจำนวนคน แล้วก็ต้องการที่จะแปลผลนะครับ เราจะใช้สูตรอย่างไรบ้างอ่าเพราะฉะนั้นเมื่อเราไปคลิกนะครับ ก็จะทุกท่านก็จะเห็นสูตรนะครับ ในช่องแปลผลตามที่ผมคลิกนะครับ ในช่อง อี สาม นะครับ สูตรที่ใช้นะครับ ท่านก็ต้องพิมพ์ if นะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บตามด้วยช่องของ Excel ที่ต้องการจะแปลผลนะครับ ก็คือในที่นี้ก็คือช่อง ดี สาม นะครับ ก็ดูว่าช่องคะแนนนั้นเนี่ยต้องได้คะแนนตั้งแต่เท่าไหร่ขึ้นไปนะครับ ก็จะใช้เครื่องหมายมากกว่า แล้วก็เท่ากับอ่ะอย่างตรงนี้นะครับ ผมสมมุติให้เป็น สิบห้า แปลผลว่าดีมากนะครับ ก็คือนักเรียนได้คะแนนตั้งแต่ สิบห้า เนี่ย ถือว่าดีมากนะครับ ถ้าได้ สิบ นะครับ ได้ สิบ ขึ้นไปเนี่ยครับ จะมีเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ ก็เท่ากับว่าแปลผลได้ว่าดีนะครับ หรือได้คะแนนตั้งแต่ ห้า ขึ้นไป ก็จะได้คะแนนจะได้แปลผลตั้งแต่พอใช้นะครับ แต่ถ้าได้ ศูนย์ ก็เท่ากับปรับปรุงนะครับ หน้าตาสูตรที่ใช้ก็จะเป็นดังที่พิมพ์นะครับ คราวนี้หลายๆท่านเนี่ยเวลาพิมพ์ไปอาจจะลืมนะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องมีวงเล็บปิดด้านท้ายด้วยนะครับ เครื่องหมายจุลภาคต่างๆ แล้วก็ถ้อยคำที่ต้องการจะแปลผลต้องพิมพ์ให้ชัดเจนนะครับ มีคำว่า if ในทุกครั้งนะครับ มีเครื่องหมายจุลภาค เป็นเครื่องหมายคั่นวรรคตอนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นการแปลผลเนี่ยก็สามารถใช้ได้อย่างหลากหลายนะครับ ถ้าท่านต้องการแปลผลไม่ไม่ได้ใช้ดีมากดีพอใช้หรือปรับปรุงแล้วเนี่ยท่านอาจจะใช้ชุดอื่นท่านก็เปลี่ยนไปตามที่ ต้องการจะใช้นะครับ ก็น่าจะเป็นสูตรหนึ่งนะครับที่ได้ให้ความรู้กับผู้ที่มีความสนใจ ก็สำหรับวันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ